ใจเย็นๆ ครับลุง ปอบ่ะ ยำเลย มา
ปอแห่ยัง เอ้ย มึงต้องกิ๋นแล้วป่ะ เอ้ย มึงต้องกิ๋นแล้ว เรียกแล้ว เอ้ย
ว่าไปเลย ว่าไปเลย ลุงชัย เอะอะ มึง ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ ช่วงเชฟกระทะหรูนะครับ วันนี้ผมกับลุงชัยจะมาทำเมนูลาบกุ้ง
ครับผม
นะครับ ดูฮะ วันนี้ผมขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับ ใจ๊พริกลาบสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาคนเดียวนะครับ จะมีวางขายในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ครับ
ฝากติดตามตวยเนาะ เดี๋ยว ครับ เรามาเริ่มทำกั๋นเลย
ครับ
สำหรับเมนูลาบกุ้งครับผม
ครับ
มาติดตามชมคลิปกั๋นเลยครับ อะจือ ครับผม อันนี้เราก็จะตัดนะครับ เอาหัวมันไว้นะครับ เอาตั๋วมันขว้างเนาะ
ป้อหลวง เอาหัวมันไว้ เอาตั๋วมันขว้าง
อ๋อ
ป้อหลวงเป๋นป้อหลวงได้ใด ป้อหลวงอย่ามาง่าว
จงเบอร์ ป้อหลวงจงเบอร์
เปิ้นก็กิ๋นตั๋วมันก่ะ
อ๋อ ครับผม
ตั๋วมันเอาขว้าง
ลุงชัย
กิ๋นก็หัว
ผมว่าลุงชัยเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวดีกว่าเนาะ ง่าย มันแตกบ่าเดี่ยวนี้มันบ่ได้ เสียดายปาก
เข้าใจ๋เนี่ย
ครับ
ก็อยากละ
ครับ อันนี้เฮาก็แกะเอาเส้นขี้เส้นเมาออกนะครับ เส้นเบื่อเส้นเมา เดี๋ยวเฮาจะเอาหัวไปต้มนะครับ ส่วนตั๋วกุ้ง เดี๋ยวเฮาจะเอาไปแช่น้ำโซดา เรียบร้อยครับ หลังจากไซ้เป๋นตี้เรียบร้อย ล้างน้ำสะอาดเป๋นตี้เรียบร้อย ตอนนี้เฮาก็จะมาแช่โซดานะครับ ก๋านแช่โซดาเฮาก็จะมีเทคนิคนะครับ เฮาจะใจ๊ระยะเวลาก๋านแช่ประมาณปี๋เกิ่ง
ปี๋เกิ่ง แล้วมันไหนมันจะได้ฮากเลียดปี๋เกิ่งเนี่ย
แช่ลงไป แช่เสร็จ เดี๋ยวเฮาก็จะหาขว้างตึงกุ้ง ตึงโซดา ไปซื้อใหม่เนาะ ซื้อมาใหม่
ป้อหลวงมันอู้ได้นะ อันนี้เงินผมซื้อนะ
แช่โซดาลงไปเลยครับ เนี่ยฮะ
แล้วมันยังเป๋นปวกอีกป้อหลวง
เดี๋ยวเฮาก็จะต้องซื้อน้ำยากำจัดปลวกมาแหมครับเนาะ
ผมว่ามันปวกโซดา
บ่ใจ้ปวก
แล้วกุ้งมันมีปวกอะ
พระเจ้า ตั๋วเองเป๋นคนบอก บ่ใจ้เหรอ
ผมว่าโซดามันเป๋นปวก
โอเคครับผม ครับผม มา เพื่อบ่เป๋นก๋านหื้อเสียเวลา เอาหาขว้างไปก่อนครับเนาะ
อันนั้น ตางหานะป้อหลวง หาขว้างหาอย่าง
ต้องหาว่า โอเค มา ต่อกั๋นเลยครับ ต่อกั๋นเลย ไปต้มหัวกุ้ง จะมาตวยนี่เนี่ย ผมจะต้มหัวกุ้งเนี่ย
จะมาผ่อนะ
เดี๋ยวมาผ่ออย่างครับ ต่อไปเลยครับ นี่รากผักชี อันนี้เราก็จะใส่หัวกุ้งตวยนะครับ ล้างน้ำสะอาดเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ ทำน้ำซุปเอาไว้ซดน้ำนะครับ เอาน้ำไว้ยำลาบ ส่วนกะปินะครับ เอาไว้ใส่
ใส่ป้ออย่างนัก ป้อหลวง ใส่น้อยเดียวมอกมันป้อหอมก่ะ
โอเค
เออ
ยังมาใส่หมดอี้มัน
มาหมด
ใส่ลงไป โอเคนะครับ ใส่ประมาณนี้ โอเค ครับผม ตอนนี้ก็จะทำการลาบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอามานำมาซอยก่อนครับ ซอยเป๋นก้อมเป๋นก้อมครับ เพื่อจะง่ายต่อการลาบครับ เพราะว่ามันเด้งดึ๋งเด้งดึ๋งนะครับ ถ้าเอามาซอยมันก็จะเด้งไปเหียหมดนะครับ วันนี้ผ่ออย่าง ผ่ออย่างนั้นล้ำเหลือ บ่เกยหันสักเตื้ออะ ซอยกุ้งลาบกุ้ง อยากกิ๋นข้าวแหละ อยากกะ ตันไขตันมันเน่อ ถ้าชกปุ๊บนะ หมดก่อนก็บ่ฮู้เรื่องตวย เข้าใจ๋ก่อ
มันตึงหมดก่อนนะ ไปตันคิงไง
ลุงชัยมันกิ๋นข้าว มันกิ๋นกำน้อยอะ มันไงสักเตื้อ โอเค มา ขออนุญาตเช็ดมือ ล้างไม้ล้างมือ เช็ดไม้เช็ดมืออีกครั้งเนี่ย ลาบสองน้ำดีกว่า ได้ น้ำเดียวพอบ่ เอาว่าจะสองน้ำดีฮะ
ให้ขอไปมาลีลาด้วย ลาบก็กระจายลาบ
จัดเคียงอะ จัดงามๆ อะ กล้อง เอากล้องไป ตรงหรือยัง ซื่อหรือยัง ลาบบ่บ่า เอาใส่ยะบ่บ่ายังซ่าเนี่ย
ได้ต๋ายป้อเนอะป้อหลวง ลาบก็มาลาบ ลีลา หมุนเคียงไปหมุนเคียงมา
แล้วเจ๊ามันก็จะหมดเจ๊า
หมดต๋ายยังมันหยัง
มันก็ เฮาลาบแล้วเจ๊า ยำเจ๊า มันก็จะหมดเจ๊าอะ ถ้าเฮาเยียะจ๊า มันบ่หมดสักเตื้อ
ว่าแต่ว่าดีอะ ป้อหลวง บ่ต้องฮากเลียดละ ลาบกุ้งเนี่ย
ถ้าอยากแล้วเนาะ เอา ลาบก็ลาบ เอา เริ่มบรรเลงกั๋นเลย หมอบ่ะ ยำเลย มา ตบ ปากมา ยำบ่ะ
กะป้อแห่อะหยังป้อหลวง ก็เข้าใจ๋ลาบแหละ
อ่ะ ปอ
ป้อแห่อะหยัง ไอ้มึงต้องกิ๋นแล้วป่ะ ไอ้ มันต้องกิ๋นฮากเลียดละ ไอ้
ไอ้ เอะอะ มัน ที่วีที่โวยวาย ใจเย็นๆ มันได้กิ๋นกะ ใจเย็นๆ ลุงชัยเนอะ ยำบ่ะ ยำบ่ะ ยำเหรอ ใช่
ก็มันเลือกได้ยังอะ ป้อหลวงเอ้ย
ถ้ายำเลย
อะจืด ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
อ้าว